อยู่กับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขและคุณธัญมัยอนันตกรณีวัฒน์ค่ะ
ค่ะ เราเข้าสู่ช่วงท้ายๆของปีนะคะ
ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้เนี่ยนะคะ หลายๆ คนก็วางแผนจะไปเที่ยวกันสำหรับใครก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ที่ชอบเรื่องของการท่องเที่ยว แต่ว่าเวลาหาที่พักนี่ก็หายากเหลือเกิน
เต็มหมดแล้วแน่ๆ
ราคาก็แพงด้วยไม่รู้จะทำอย่างไรดี
ค่ะ
วันนี้เราก็เลยมีการนำเสนอที่พักในรูปแบบเต็นท์มาฝากกันเนี่ยนะคะ แต่ว่าจะเป็นเต็นท์ที่พิเศษอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ฉีกรูปแบบเต็นท์เดิมๆที่ต้องกางบนภูเขาหรือสนามหญ้า แถมสะดวกปลอดภัย เพราะไม่ต้องเผชิญกับพื้นลาดเอียง พื้นเปียกหรือสัตว์ร้าย พร้อมขึ้นเหนือล่องใต้ เดินทางไปกับเราได้ทุกที่
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เรามาอยู่บนเต็นท์บนหลังคารถกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งตัวที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นไซส์เล็กสุดค่ะ นอนได้ประมาณ 2 คนค่ะ ความกว้างของเต็นท์ก็อยู่ประมาณ 1.2 เมตรค่ะ วัสดุที่เขาทำของเต็นท์นี่นะคะ คือทำจากโพลีเอสเตอร์ cotton ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าโปร่งโล่งสบาย แล้วก็กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ
ใครที่มายกก๊วนจะเลือกขนาดใหญ่ นอนได้ 5 คนก็ไม่ว่ากัน หรือจะต่อเติมห้องอเนกประสงค์ไว้เปลี่ยนเสื้อผ้า เก็บของ นั่งเล่นก็ชิลไม่น้อยค่ะ
แรงบันดาลใจก็อย่างที่บอกครับเราเป็นคนท่องเที่ยวเราเที่ยวก็ต้องการความสะดวกสบาย แล้วเราก็มองว่ารถเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของเราที่เวลาเราไปไหนเราต้อง
ใช้เขาอยู่แล้วนะครับ ก็เลยคิดผลิตภัณฑ์เต็นท์หลังคารถเข้ามาเพื่อให้ทำการสะดวกสบายในการเดินทางนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรามีทั้งหมดด้วยกัน 5 ขนาด รองรับตั้งแต่ 1 คนถึง 6 คนเลยครับ สามารถติดตั้งได้กับรถยนต์ทุกประเภท เพียงแค่บางคันครับ เพียงแค่มีแหลกคันขวาง เข้ามาช่วย 1 คู่เท่านั้นเองครับ ก็สามารถติดตั้งเต็นท์ได้แล้ว
ใจคนรักการเดินทางและการท่องเที่ยวไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ การออกรถทิปถือเป็นช่องทาง PR ที่ดี เน้นทำการตลาดแบบปากต่อปาก พร้อมเจาะลูกค้ากลุ่มออนไลน์ควบคู่ไปด้วย ใครที่อยากจะสัมผัสความหนาวเย็น อิงแอบแนบชิดกับธรรมชาติ hang out กับสายหมอกในฤดูหนาวปีนี้ ลองหาสถานที่สุด cool กางเต็นท์ชมดาวบนรถของเราเองก็ดีไม่น้อยนะคะ ดวงกมลแสงจันทร์สำนักข่าวไทยอสมท รายงานค่ะ
ค่ะ
ไอเดียดีจริงๆเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะพี่นุ่นคิดหรือยังว่าจะไปจังหวัดไหนที่จะพาเต็นท์นี้ไปด้วย
คือคิดแล้วค่ะจังหวัดเนี่ยนะคะคิดไว้แล้วแต่ว่าถ้าเต็นท์แบบนี้ถ้าไปกางเองเนี่ย
จะไหวไหมใช่ไหม
ปกติยังยากเลยแต่เขามาเป็นสำเร็จรูปแล้วเนี่ยนะคะน่าจะกางได้ง่ายขึ้นและที่สำคัญเนี่ยอันนี้ไอเดียดีมากๆเพราะว่าใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าจริงๆเพราะว่าสังเกตเห็นไหมคะมีชั้นบนชั้นล่างและพรีเซนเตอร์อย่างคุณดวงกมลเนี่ยนะคะสักครู่นี้ที่เราเห็นเนี่ยนั่งพับเพียบเรียบร้อย
ค่ะ อืมค่ะ